เงี้ย
ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่แล้วนี่พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย เขาจะไปมองว่า สภาพรถไม่ดี นะซึ่งการตามวิจัยเขามาแล้วเนี่ย อุบัติเหตุที่เกิดมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เกิดจากรถ คือเกิดจากคน นะเกิดจากคนเกิดจากถนน เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอกก็อย่างถนนอะไรพวกนี้ ที่เขาทำวิจัยมาแล้วว่าอุบัติเหตุที่เกิดมาจากคนส่วนใหญ่
อืม
ที่เกิดจากตัวรถจริงๆแล้วเนี่ยน้อยมาก ผลการวิจัยออกมาเลย
อืม อืม
นะครับซึ่งผมจบปริญญาโทมาผมก็ทำพวกนี้มาเหมือนกัน
อืม
นะครับว่า เกิดจากส่วนใหญ่แล้วที่เกิดคือเกิดจากคน คือคนขับ ตัวคนขับเป็นหลัก
อืม
คือการถ้าคนขับรถเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องการบำรุงรักษารถยนต์ นะครับว่าถ้าเกิดขับไปแล้วเนี่ยเบรกไม่ดีเบรกไม่อยู่ อะไรลักษณะอย่างเงี้ย
อืม
คนขับต้องหยุดทันที
อืม
ต้องหยุดทันที แล้วต้องมีการต้องตรวจสอบก่อน ยิ่งเป็นรถสาธารณะด้วย ซึ่งจะต้องนำผู้โดยสารไปจำนวนมากเนี่ย
อืม
จะต้อง หยุดทันที
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าทู่ซีขับรถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วไปส่องน้ำไฟ ข้างหน้าเงี้ยไม่ได้เลย
ก็ต้อง คือถ้าเบรกไม่อยู่ต้องหยุดข้างทางเลย
อันตรายมาก ครับผม ต้องจอดเลยครับ
อืม
ต้องจอดเลยครับแล้วต้องตรวจสอบว่า อุปกรณ์อะไรที่มันเสียต้องแล้วมันอันตรายไหม
อืม
นะครับ อันนี้ต้องเป็นคนขับเขาจะรู้
อืม
เพราะขับอยู่ทุกวันเขาจะรู้ว่า อุปกรณ์รถเนาะเขาขับไปเนี่ยมันเป็นยังไงมันบกพร่องไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยคนขับจะรู้ดี
อืม
อันนี้เราต้องให้คนขับต้องมีความรู้ด้วย
อืม
นะครับ ส่วนการตรวจสภาพเราเนี่ยเราตรวจแค่ปีละ2 ครั้งเอง
อืม ถามว่าหมายความว่า
นะครับ 6 เดือนครั้ง
หมายความว่ายังน้อยไปเหรอคะ ถ้าสำหรับรถโดยสาร
ครับ6 เดือนครั้ง นะครับ
ค่ะ
แค่นี้ก็ผู้ประกอบการเขาก็นั่นแล้วพูดง่ายนะครับแต่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ตรวจปีละครั้ง
อืม
บางประเทศก็ตรวจปีละ2 ครั้ง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น รถที่มาตรวจกับขนส่งเนี่ยแค่ปีละ2 ครั้งแต่รถเนี่ยอยู่กับเจ้าของรถเนี่ยทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่สภาพที่มันจะเสื่อมเพราะของทุกชนิดเนี่ย รถที่เราใช้งานอยู่เนี่ยจะมีการสึกหรออยู่ตลอดเวลา นะครับ แม้กระทั่งยางแม้กระทั่งเบรก ซึ่งใช้เบรกเนี่ย มันใช้อยู่ทุกวัน แล้วเบรกอยู่บ่อยๆนะครับพวกนี้คืออันตรายมาก
อืม
เรื่องเบรกเรื่องยาง
อืม
เพราะฉะนั้นเจ้าของรถเนี่ยจะต้องดูแล เป็นอย่างดีนะครับ
อืม
นั่นแหละ สภาพรถของเราเนี่ยเราในขณะนี้นะครับขอพูดได้เลยว่า เครื่องตรวจสภาพของเราเนี่ย เป็น top 10 ของในเอเชียเลย ของเครื่องมือตรวจสภาพของเรานะครับ top 10 เพราะเราไปดูงานจาก สิงคโปร์ มาเลเซีย นะครับพวกนี้ลักษณะในภาคเอเชียของเราเนี่ย ญี่ปุ่นที่เราไปดูเครื่องมือเรานี่ทันสมัยกว่า
อืม
นะครับทันสมัยที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นการพอเมื่อเครื่องมือเราพร้อม การตรวจสภาพเรานี่เราจะใช้เครื่องมือ ครบถ้วน อย่างเช่นเข้ามาเนี่ยเรื่องมลพิษ มีการวัดเสียงมีวัดควันดำ นะครับ ไอเสียทั้งหลาย ซึ่งมาตรฐานเรานี่ใช้มาตรฐานอิง ยุโรปอยู่แล้วเป็นมาตรฐานของยุโรปซึ่งเรานำมาใช้ นะครับ
อืม
เรื่องเบรก นี่ก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัย
อืม
ในขณะนี้นะครับ ทดสอบได้ พูดง่ายๆคือเป็น เครื่องมือที่ทันสมัย
อืม
นะครับ
ถ้าเกิดจะถามว่า
เราตรวจมันมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเราจึงจะเจอใช่
เจออ๋อแต่ว่าหลังจากนี้ไปเราไม่
พอรู้จักเราไปแล้วนี่เราจะไม่ทราบแล้ว
อืมทีนี้มันต้องขึ้นอยู่กับ ความรับผิดชอบของ
จะมีคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือผู้ตรวจการขนส่ง
อืม
จะออกไปตรวจตามท้องถนน
อืม
ก็จะมีตัวนี้มาเป็นผู้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสภาพไม่ดีนี้เรา จะมีการลงโทษ หรือมีการพ่นห้ามใช้เลย
อืม อืม
นะครับ
อย่างนั้นต้องกรณีไหนคะที่พ่นห้ามใช้อะค่ะ
รถอย่างสภาพไม่เหมาะสมในการใช้งาน เราจะพ่นห้ามใช้เลย
เช่น
สภาพยางไม่ดี
อืม
อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ มลพิษมากก็คือควันดำ
อืม
เคยเห็นไหมรถเมล์ที่วิ่งแล้วควันดำขโมงเนี่ย
ค่ะ
เราจับปุ๊บเราปรับได้ปรับด้วยแล้วก็พ่นห้ามใช้ตรงกระจกหน้า
อืม
ครับในลักษณะอย่างนี้
เยอะไหมคะที่ผ่านมา มี
ปัจจุบันเมื่อก่อนนะฮะเยอะแต่ปัจจุบันนี้นี่มันจะน้อยลงเพราะว่ารถขสมกเราในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง มันจะไม่เจอควันดำสังเกตดูไหมปัจจุบันเนี้ยจะไม่ค่อยมีละควันดำ
อืม อืม
เพราะเขาใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง ใช้ก๊าซ NGV เป็นเชื้อเพลิง
อืม อืม
นะฮะ